ถึงแล้วนะครับ ทุ่นอยู่ไกลนะครับ นู่นเลยนะครับ วันนี้คงจะต้องไปนั่งอยู่ตรงเรือนะครับ แล้วก็ตีเบ็ดไปที่ทุ่นนู้นนะครับ นั่งเรือแล้วก็จะมาพัก ค้างคืนที่นี่นะครับ หมายต้นประดู่ครับผม เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุยกัน สวัสดีครับ พบกับน้าจืดฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้มาตกปลากันที่หมายไต๋เอกนะครับ หมายต้นประดู่นะครับ วันนี้ค่อนข้างจะแปลกหน่อยนะครับ ว่าเราจะอยู่บนเรือตกปลากันนะครับ นี่ครับกำลัง เดินต่ออุปกรณ์ในการวางคันเบ็ดนะครับ มุมกล้องหรืออะไรอาจจะแคบไม่ชัดเจนยังไงต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องตกกันบนเรือแบบนี้ครับ ครับ มาลุ้นกันดูครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับนะ นี่ครับ คันนี้ครับปลากินแล้วครับแต่ดูนะว่าเป็นปลาอะไรน่าจะเป็นปลาเล็กครับเดี๋ยวลองมาลุ้นดู เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้โหครับ
โอ้โฮ
นี่นะครับ ผมว่าแล้วว่ากิน ยึกยึกหลายที สะโดเล่นไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเกี่ยวมันหมูนะครับ โอ้ยเอาลูกเอาลูก โอ้ใหญ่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  วันนี้แล้ววันนี้แล้ว มันจะผัดเสาป่ะ ไหน เอายัง เรียบร้อย หมายแรกก็โดนเลยครับมาแล้วครับหมายไตเอก นี่ครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่นะครับ ไซส์นี้น่าจะมี 6-7 โลได้ไหม นี่ครับ เอามาดูนี่ นี่นะครับ เบอร์14นะครับเกี่ยวมันหมูนะครับ นี่ก็ช่างออฟครับ มาแทนพี่เจ้าเขา เด็กปั้นเด็กปั้นครับ ทีมงานน้าจืด กินแล้วครับกินแล้วครับ โดวะ
ไม่ใช่นะ
คุณจันทร์ ให้เห็นตัวปลาเลยถ่ายตัวปลาเลย นั่นแหละนั่นแหละ กล้องไว้ ถอยถอยถอย จันกินมันหมูนะครับ เอาเลยไหม ดู อันนี้ก็ 3-4 โลได้นะ นี่ครับ ประมาณ 3-4 โลนวลจันทร์กินมันหมูนะครับ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว โอ้ยปากกินแล้วเนี่ยนี่คันสายแล้วอีกสองคันติดเลย โอ้ย เดี๋ยว อีกสองคันติดนะครับ โอ้ยไปไกลเลย เฮ้ยติดอะไรวะ
เดินเอาไปหัวเรือนี่
โอ้ย เดี๋ยวสองตัวติดครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห
เร็ว
ครับเร็วเร็ว โอ้ยพันกันด้วยไต
โอ้
โอ้ยพันกัน เอาครับจับจับจับเอาไตมาไตมา
เอาเร็วเข้ามา จับ
ไตมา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 
เรือไปจับเรือไป
ไปเร็ว
ลงน้ำไม่ได้
ลงเลยลงเลย ต้องลงน้ำแล้วโดดโดด ออฟออฟ คนคนออฟ มาที่สองตัวเลย กล้อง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 ถือกล้องถือกล้อง ว้า สุดยอด เฮ้ยแบตเตอรี่ร่วงนะ นี่ครับแบตเตอรี่มาด้วย กินที่สองคันครับ นี่ครับ
เป็นรอย
ไหนเอ่ย กินทีสองคันเอามาดูนี่ก่อน นี่ครับเจ้าของหมายครับ ดูนะครับ ช้อนดีสองตัวครับ อ๋อสุดยอด เอารับปลารับปลา
จับที่กดแขน
ไซส์เท่าไหร่เนี่ยดูไซส์
8-9 โลเลย8 โล
นี่ครับ8 โลอย่างต่ำครับ โอ้นี่ถ้าไต่ไม่วิ่งมาช่วยนี่วิ่งอีกนู่นนะครับ
มันหมูนี่มันผมนี่
อ่ะออฟถือ มาดูครับนี่ครับมันหมูนะครับ
ด้วยมั้ง
อ่ะ
ตะข่าย
นี่นะครับมันหมูครับ สวัสดีนะครับในเที่ยงครึ่งแล้วผลงานเช้าแรกนะครับตีไป2ไม้ได้นวลจันทร์มา1รถถังหรือยี่สก3นะครับครึ่งวันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อแล้วก็ ไปทำกับข้าวอยู่บนฝั่งนะครับแล้วก็พายเข้ามากินข้างในนะครับ ครับทานข้าวเที่ยงครับ นี่ครับ ไก่ ที่ผัดเผ็ดหมูป่านะครับทีมงานน้าจืด โอ้ยกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
นั่นน่ะโอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยหมาเนี่ยไปเร็วเนี่ยนะ จะล้มหรอกโอ้ย โอ้ยนี่เลย4-5แล้วเนี่ย แม้แต่มันตก เราดี
ไปหาแล้วลูกพี่ เรียบร้อย ครับ มาอีกตัวแล้วครับ โอ้ยไฟมันเร่งเลย
กล้องกับกล้องตกน้ำโอ้
เอาเรามาใส่อีก เฮ้ยเอาแล้ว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  เอาแล้ว ค่อยค่อย โอ้ยอี วันจันทร์แน่เลยลูกพี่ เดี๋ยวใช่ว่ายี่สกเว้ย อะไรวะ เฮ้ย
แรงจริงแรงจริง
โอ้โหยี่สก นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อย
โอ้
ตัวที่
ไหวไหมครับเฮีย
ตัวที่5แล้วครับ โอเค เอา กดข้างบนก่อน ปิด
ดีโชว์แล้วเฮียเอ้ย2 ทีแล้วหลังขึ้น
โอ้ยออฟถ้าเราลงเงียบๆอย่างนี้นะก้อนนี้ยัน5 โมงอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเอาเร็ว เอาเร็วบอกแล้วมันโดน
ฝากกดถ่ายไว้ยังครับ
โอ้ย โอ้ย ลุด
ดูดี
เนี่ยโอ้ย หลุดครับ เนี่ยมันหมู เอาใหม่เอาใหม่
ผมเป็นสายวิ่งพอออกไปดีสายไปวิ่งเลย
ตกปลามันก็อย่างนี้นะครับ มีขาดมีหลุดเป็นธรรมดาโอเค นี่ก็5 โมงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับสรุปผลวันนี้ก็คือ กินไปกี่ตัวนะ7 หรือ 8 7 ตัวได้มา6นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำกับข้าวกันตรงนู้นนะครับพักผ่อน แล้วก็พรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับ ไป
ขึ้นเลย ไม่เป็นไรหรอกไปทีเดียวก็ถึงแล้ว ไม่ต้องพาย รอไปหัวเรือนุ่นไปจับเรือนุ่น โอ้โห ลองมันจะกระแทกแรงนะ ไปหัวเรือเลย ไปดันไว้ไปดันไว้ ดันไว้ดันไว้โอ้โหผลักไว้
เช้าวันที่2นะครับ นี่ก็9 โมงกว่าแล้วยังเงียบอยู่เลยนะครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ คนทำหมายให้ตกครับ ไตเอกไตศูนย์ มาลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหมครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ไปผิดคันเนี่ย เดี๋ยว ผิดคัน โอ้กลางถนนเลยผมถือกล้องมา โอ้มันขึ้นน้ำเมื่อกี้เองอะ โอ้ยเข้าทุนเบา เข้าทุนเบา เข้าทุนเบา มาแล้ว เรียบร้อยครับ ผมนั่งมองนะครับ แบบขึ้นน้ำแป๊บเดียวกินเลย นั่น กอให้ตึง เอาดิ เอาดิ นู่นไปยืนหัวท้ายเรือนู่น ช่างออฟอัดปลาเล็ก มาดูว่า จะได้ปลาอะไรครับ วันนี้ ได้มา1แต้มแล้วครับ ต้องขออภัยนานๆนะครับเพราะว่าพื้นที่เราแคบนะครับถ่ายภาพอาจจะไม่สวยนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างปิดนะครับมืด เฮ้ย ตะเพียนใหญ่เอากอเข้ามาอีกหน่อยแล้วยกเลย กออีกหน่อย อ้าวยกเลย โอ้โห นี่ครับมาเร็วๆ ฝีมือช่างออฟ โอ้โหดูตะเพียนไซส์นี้ครับ นี่ช่างออฟ คนที่ร้องเพลงเมื่อคืนครับ นี่ครับโอ้ยดู ชาเขียวกาแฟบ้านช่างครับลองชิมดูครับสายว่าเป็นยังไงรสชาติ
โอ้กาแฟบัน อือหือ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อยอือหือไม่ลองไม่รู้
ถ้าสนใจติดต่ออาจารย์จะไปกินก็ไประยองนะครับ
นะ อ่า
โอ้ยเอาเร็วเอาเร็วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ติดตามนะครับ ปอเนี่ย
อยู่
อยู่เหรอตกใจหมดเลยมันจะไปนู่นหัวเรือเลยหัวเรือเลย
มานี่แล้วไต
ทำมันกึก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 น่าจะไม่ตรงอันนั้นเนี่ย
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกูรักกูเลยโอ้ย ตรงเนี้ย มุดอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร โอ้ย
ได้ไหม
ไอ้นี่
โอ้ย โอ้ย ทุลักทุเลจังเลย ลำบากนิดนึงทุลักทุเลหน่อยนะครับ ดูไซส์ครับ นี่ครับรถถัง
เชือกกันนี่
เดี๋ยวไต่ผูกเลย โอเคนะครับวันนี้มาแล้ว2แต้มครับ เขาเดินถอยหลังเดินหลังลัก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 จูงปลาขึ้นไปเลย จนให้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยพันทุ่นว่ะ โอ้ยเอากระถืออะไรวะ อ๊อฟอย่าปาไปหัวเรือ วันจันทร์แน่เลยว่ะ มาเจอแล้วครับ เรียบร้อย ลมเงียบนะครับแต่ก็ยังมีตัวมากินอยู่3ตัวนะครับ ระวังเด้อ ยกโชว์หน่อยนี่ครับ นี่ครับโอ้ย สุดๆโอเคมาลุ้นกันต่อ เอ้ครับ4 โมงแล้วครับได้เวลาแล้วครับ จบทริป2 วัน 1 คืนนะครับกับหมายไตเอกนะครับนี่ครับหมายต้นประดู่นะครับ คันเบ็ด9คันได้ปลา9ตัวครับหลุดรอดการจับกลุ่มไป1ครับเดี๋ยวมารวมสรุปนะครับว่า ได้กี่ตัวปลาทั้งหมดในทริปนี้นะครับเดี๋ยวน้าจืดจะปล่อยหมดนะครับ หมดเลยโอ้ตัวครับ เอาแล้ว ปลากินกำลังเก็บของครับพี่ นี่ครับเดี๋ยวให้ไตจัดการเลย นี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ ตัวที่10เราจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวอยู่บนเรือนี่แหละช้อนใจเย็นไม่ต้องรีบโอ้โหมาแล้วครับนี่ จุ่มสวิงลงไป นี่ครับ ไตเอกอยู่ใกล้ก็ต้องจัดครับ เรียบร้อย สรุปทริปนี้นะครับได้10ตัวพอดีนะครับหลุดการจับกุมไป1นะครับนี่เจ้าของหมายอัดเองนะครับ สุดยอด นี่ครับ โอ้ยดูไซส์ครับ เสียดายผมเก็บ GoPro ก่อนนะครับว่าไม่คิดว่าตัวนี้จะมาอีกนะครับดูครับดูไซส์ นี่นะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ทำผลงานนะครับนี่ครับหมายสายเอกนะครับ10ตัว นี่นะครับ ไซส์ก็ 8-9 โลนะครับเนี่ยครับ ใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวทริปนี้ปล่อยหมดนะครับอ่ะปลาตูน เอาทีละตัวเลยครับตัดเลยครับ นี่ครับอย่า เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เห็นนะครับของจริง ตัดเลยครับมาปล่อยเลย ปล่อยหมดนะครับ ผู้แพ้ ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปนี้ก็ ฝากช่องเล็กๆน้าจืดฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณไตเอกกับไตศูนย์ ที่ทำหมายดีๆให้กับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับ สวัสดีครับลาก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
อยากจะยืนอยู่ตรงนี้ที่เดิมกับความจริงที่ไม่มีเธอ